พูดถึงเรื่องรถติดครับเราไปดูเรื่องของบรรยากาศการจราจรนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ฝากมานะครับว่าก็ขอให้ท่านได้ศึกษาเส้นทางการจราจรสักนิดหนึ่งด้วยนะฮะบรรยากาศครับจากที่มีการว่างเว้นการเปิดโรงเรียนแบบเต็มระบบไปปีกว่าๆเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ครับพอวันนี้เปิดวันแรกการจราจรก็ติดขัดบ้างครับโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองจันทบุรีตรงนี้เนี่ยเป็นจุดรวมโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีโรงเรียนศรีอนุสรณ์จังหวัดจันทบุรีโรงเรียนสฤษดิเดชและโรงเรียนอนุบาลจันทบุรี ประกอบกับผู้ปกครองบางคนก็ไม่ได้ศึกษาระบบการจราจรล่วงหน้านะครับในด้านของการเดินรถทางเดียวในชั่วโมงเร่งด่วนทางด้านของพันตำรวจโทมณฑลสังไวยครับท่านเป็นรองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีท่านก็บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองที่มาส่งลูกหลานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งภาพรวมของการเปิดเรียนวันแรกการจราจรก็ติดขัดบ้างนะครับปีนี้จึงอยากให้ขอความร่วมมือนะครับให้ทุกท่านได้ศึกษาข้อมูลนะครับด้านการจราจรจากเพจข่าวของสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีและโรงเรียนต่างๆนะครับที่ทางตำรวจได้มีการประชาสัมพันธ์ว่าในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยนะครับการจราจรการเดินรถทางเดียวนั้นผู้ปกครองต้องปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากที่สุดครับ
ก็เป็นปกตินะครับว่าวันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรกในรอบประมาณปีกว่าๆทางงานจราจรนะครับสภ.เมืองก็เตรียมพร้อมเต็มที่นะครับระดมกำลังกันลงมาช่วยแต่ก็ยังเกิด ความอาจจะไม่เข้าใจหรือความเตรียมพร้อมของผู้ปกครองเนี่ย ทำให้เกิดรถ สภาพการจราจรติดขัดเล็กน้อยนะครับแต่ก็สามารถ แก้ไขผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับก็อยากจะฝากถึงนะครับผู้ปกครอง พี่ๆน้องๆชาวจันทร์นะครับบุตรหลาน ให้ศึกษา การจัดการจราจรในรูปแบบการเดินรถทางเดียวในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนที่งานจราจรนะครับ ได้ทำดำเนินการขึ้นนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจไปนะครับผ่านโรงเรียนไปให้ศึกษาดูนะครับว่า รูปแบบการเดินรถเป็นแบบทั้งแบบไหนและให้วางแผนการเดินทางนะครับปัญหาที่ผมพบในตอนเช้านะครับก็คือ รถ เกิดการตัดกระแสกันบริเวณหน้าถนนสิริเดชนะครับเช่นผู้ปกครองซ้ายมาแล้วก็จะปาดเข้าไปเพื่อส่งลูกหน้าโรงเรียนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้จัด ตำรวจในการพาน้องข้ามถนนนะครับรับรองว่ามีความปลอดภัยนะครับก็เข้าใจว่าผู้ปกครองนะห่วงความปลอดภัยของลูกหลานก็พยายามจะส่งให้ถึงหน้าปากประตูแต่ว่า ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยรถเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าผู้ปกครองทุกคน พยายามจะส่งเบียดกันเข้ามาหน้าประตูก็จะเป็นเหตุให้รถ ติดขัดนะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองทุกคนนะครับ
เอาล่ะ